แก้ตัวใหม่จากคลิปเมื่อเช้าค่ะ โดนติดเหลืองจนได้ นำมะกรูดที่เราเหลือจากวันที่ทำเครื่องนวดธรรมชาตินะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วเทลงหม้อเติมน้ำให้ท่วมนะคะ แล้วตามต่อจากคลิปได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำมะกรูดใส่ในหม้อนะคะ เปิดเตาเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าค่ะ ประมาณครึ่งลิตรนะคะ ต่อมะกรูด ยี่สิบ ลูกเมื่อกี้ค่ะ เติมไปเลยนะคะ ให้น้ำท่วมมะกรูดเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดค่ะ เราจะลดไฟลงนิดหน่อยก็ได้นะคะ นะคะ ต้มไปจนมะกรูดเปื่อยเลยค่ะ โอเคนะคะ ต้มจนมะกรูดเปื่อยเลยนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็รอเขาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเปื่อยได้ที่แล้ว เราจะทิ้งเขาค้างคืนหนึ่งคืนค่ะ เรียบร้อยค่ะ หม้อไหม้ควันขโมงเลยค่ะ หมดเลยค่ะมะกรูด มะกรูดดำเมี่ยมหมดเลยค่ะ ว่าจะทำให้เพื่อนๆดูแชมพูกับ เอ่อ น้ำยาล้างจาน ดูสิคะ เผลอไปแป๊บเดียวค่ะ พี่คุดไปอาบน้ำ ควันขโมงเต็มบ้านเลยค่ะ วิ่งแทบไม่ทัน เรียบร้อยไปแล้วค่ะพี่เพื่อนๆ งั้นคลิปนี้ก็ดูคลิปหม้อไหม้กันไปก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อจะ work ค่ะ ตั้งชื่อว่า ชีวิตติดไลฟ์หม้อไหม้ดีไหมคะพี่เพื่อน น่าสงสารพี่คุดไหมเนี่ยดูสิคะหม้อไหม้อีกแล้วอีกหนึ่งใบแล้วค่ะ ดูสิคะดำเมี่ยมไปหมดเลยค่ะ น่าสงสารจริงๆ กระทะก็หมดไปเลยค่ะ หม้ออีกค่ะ คิดว่าแป๊บเดียวเองค่ะ อุตส่าห์ใส่น้ำไว้เยอะ เข้าไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็เพลินเลยจนแบบกลิ่นอะไรเนาะเข้าไปในห้องน้ำ ออกมาดูดีนะคะ ควันขโมงเลยค่ะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ หม้อไหม้ค่ะ ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่มาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ น่าสงสารชีวิตไหมคะเนี่ย ชีวิตติดไลฟ์จนหม้อไหม้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย